สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ World Comment รายงานสถานการณ์พิเศษจากชายแดนไทยกัมพูชา
ด่วน ปฏิบัติการตอบโต้ของกองทัพอากาศไทย วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน สี่ ลำจากฝูงบินที่ไม่เปิดเผย ได้ออกบินเต็มรูปแบบ เพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีทางอากาศ ณ พื้นที่ยุทธบริเวณ ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย ในเขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์
ใช่ค่ะ และภารกิจนี้ไม่ได้มาโดยไม่มีเหตุ เมื่อช่วงกลางวันของวันนี้ กองกำลังฝ่ายกัมพูชา ได้ยิงจรวด BM21 เข้าใส่พื้นที่โบราณสถานสำคัญของไทย ปราสาทตาเมือนธม นี่คือการยิงทำลายพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างไม่เกรงใจโลก
นานการปฏิบัติการของ F สิบหก วันนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของสงครามชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนี้การใช้กำลังทางอากาศคงเข้มข้นขึ้น และไทยแสดงให้โลกเห็นว่าการคุ้มครองอธิปไตย และปกป้องมรดกของชาติ ไม่ใช่สิ่งที่ประนีประนอมได้
เราจะติดตามรายงานจากแนวหน้าอย่างใกล้ชิดค่ะ หากมีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับท่าทีของกัมพูชา หรือการตอบโต้เพิ่มเติมจากไทย World Comment จะรายงานให้คุณรู้ก่อนใคร
ฝากกดติดตามช่องและแชร์คลิปนี้ให้คนไทยทั้งประเทศรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายแดนสุรินทร์วันนี้
คุณผู้ชมครับต่อไปเราจะไปรับฟังหม้อข้าวสองคมของกัมพูชา บทวิเคราะห์บทบาททางเศรษฐกิจ ความเสี่ยงทางอาชญากรรม และอนาคตของอุตสาหกรรมคาสิโนในภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะคะ วันนี้เราจะมาคุยแค่เรื่องใหญ่เลยค่ะ กาสิโนในกัมพูชา ที่เขาว่าเป็นเหมือนเอ่อหม้อข้าวใบสำคัญของประเทศเขาเลย แต่ก็นะคะเป็นหม้อข้าวที่แบบซับซ้อนร้อนแรง แล้วก็มีมุมที่เราอาจจะยังไม่รู้ซ่อนอยู่เยอะเหมือนกัน วันนี้เรามีข้อมูล มีบทวิเคราะห์นะคะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความเชื่อมโยงกับอาชญากรรม แล้วก็อนาคตของเขาด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะมากลั่นกรองข้อมูลพวกนี้แหละครับ ให้เห็นภาพชัดๆว่า เอออุตสาหกรรมนี้มันสร้างเงินเยอะๆให้กัมพูชาได้ยังไง แต่ในขณะเดียวกันมันมีความเปราะบาง มีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็อะไรคือความท้าทายข้างหน้า โดยเฉพาะตอนนี้ที่เอ่อบริบทในภูมิภาคมันกำลังจะเปลี่ยนไปเยอะเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมเศรษฐกิจก่อนเลย ข้อมูลล่าสุดเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลกัมพูชาเขาเก็บภาษีคาสิโนได้ หกสิบสามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้าน่ะ ค่ะ ฟังดูเหมือน โอ้โห โตเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เขาเคยแบนพนันออนไลน์ไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ ตอนนั้นก็กระทบหนักอยู่ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ คือตัวเลข หกสิบสาม ล้านเนี่ยเอ่อพอไปเทียบกับรายได้เฉพาะแค่ส่วนเกมของ NagaWorld นะครับ ที่เขาผูกขาดในพนมเปญยาวไปถึงปี สองพันสี่สิบห้า นู่นเลย รายได้เขาปีเดียวกันเนี่ย ห้าร้อย กว่าล้านเหรียญ ห้าร้อยสี่สิบสองจุดเก้า ล้าน โอ้โห
โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเห็นช่องว่างชัดเจนเลย คือมันก็สะท้อนว่าเอ่อกลไกการเก็บภาษีของรัฐอาจจะยังยังไม่สามารถดึงส่วนแบ่งจากหม้อข้าวใบใหญ่นี้ได้เต็มที่เท่าไหร่ แม้ว่าจะมีกฎหมายใหม่อย่าง แอล เอ็ม ซี จี ปี สองพันยี่สิบ ออกมานะครับ ที่พยายามจะยกระดับมาตรฐานกำหนดทุนขั้นต่ำสูงๆอะไรแบบนั้น แต่ปัญหาที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ ก็คือเรื่องการบังคับใช้ที่อาจจะยังเอ่อไม่เข้มแข็งพอ แล้วก็เรื่องคอร์รัปชันด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันก็เห็นภาพเลยนะคะว่าหม้อข้าวใบเนี้ยมันใหญ่จริง แต่รัฐอาจจะยังตักได้ไม่เต็มที่เท่าขนาดธุรกิจจริง ๆ ทีนี้ลองมาดูพื้นที่สำคัญสำคัญกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างปอยเปตนี่ชัดเลยว่าลูกค้าหลักมาจากฝั่งไทยเรานี่เองใช่ไหมคะ แปดสิบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ ตัวเลขบางรายงานบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยก็มีครับ ปอยเป็ดนี้พึ่งลูกค้าไทยเป็นหลักจริง ๆ ส่วนพนมเปญก็แน่นอนครับ เป็นอาณาจักรของนากาเวิลด์เขาไป แต่เคสที่แบบ โอ้โห น่าจับตามองมาก ๆ และก็เป็นบทเรียนสำคัญเลยก็คือสีหนุวิลครับ
สีหนุวิลหืม ได้ยินเรื่องราวมาเยอะเลยค่ะ จากเมืองเงียบๆริมทะเล กลายเป็นศูนย์กลางคาสิโนจีนไปเลย
ใช่ครับ ผุดขึ้นมาเร็วมาก ปี สองพันสิบเก้า มีตั้ง แปดสิบแปด แห่งนะครับ แต่พอรัฐบาลเขาสั่งแบนพนันออนไลน์ บวกกับโควิดเข้ามาซ้ำเติมอีก ฟองสบู่มันก็แตกดังโพะเลย ตอนนี้กลายเป็นว่ามีตึกร้างเป็นพันๆแห่งเลยครับ ประมาณ พันหนึ่งร้อย แห่งได้
โห เป็นพันเลยเหรอคะ
ครับ กลายเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนไปเลย มีผลกระทบเยอะมากครับ ทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งความขัดแย้งในสังคม
มันเหมือนเป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ นะคะว่าโตเร็วไปควบคุมไม่ดีสุดท้ายก็ล่มได้เหมือนกัน แล้วตัวนี้ที่เขาพยายามจะฟื้นฟู มีให้สิทธิประโยชน์ภาษีอะไรพวกนี้มันจะ work ไหมคะ หรือจะเป็นแค่การเป่าฟองสบู่รอบใหม่
นั่นแหละครับ เป็นคำถามสำคัญเลย ที่น่าสนใจคือ มันทำให้เราเห็นความซับซ้อนของเอ่อโครงการ บี ไอ ของจีนด้วยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ ที่เป็นทางการ อย่างทางด่วนพนมเปญสีหนุวิลอะไรแบบนั้น แต่อีกด้านมันก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่าทุนสีเทาอะนะครับ คือ Grey Capital ที่มันไหลเข้ามาพร้อม ๆ กัน ซึ่งทุนพวกนี้แหละครับที่มักจะไปเชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทาๆ หรือผิดกฎหมาย แล้วก็สร้างปัญหาตามมา
อืม จากเรื่องการลงทุนที่สีหนุวิลมันก็มีอีกด้านที่น่ากังวลมากๆเลยคือเรื่องอาชญากรรมที่ดูเหมือนจะเกี่ยวพันกันอยู่เยอะนะคะ มีรายงานจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี เขาบอกว่ากัมพูชาเป็นเหมือนฮับสำคัญของอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่ากังวลมากจริง ๆ ครับ คือคาสิโนหลาย ๆ แห่ง โดยเฉพาะที่เอ่อซบเซาหรือที่ปิดตัวไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนฐานปฏิบัติการชั้นดีเลยครับ ของพวกแก๊งหลอกลวงออนไลน์ ควบคู่ไปกับเรื่องการค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงานด้วยนะครับ มีรายงานจาก Amnesty International ออกมาเลย เหยื่อเยอะมากมาจากหลายประเทศเลย
ที่เขาเรียกว่าเชือดหมูหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ ศัพท์ที่เขาใช้กันคือหลอกมาทำงานนี่แหละครับ แล้วก็บังคับ กักขัง ทารุณกรรม ให้หลอกคนต่อๆไปอีกที แล้วก็มีข้อกล่าวหาที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจว่าอาจจะมีการรู้เห็นหรือเพิกเฉยจากเจ้าหน้าที่บางส่วนด้วยซ้ำไป
โห
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีเรื่องใหญ่คือการฟอกเงิน ผ่านตัวคาสิโนเอง ผ่านพวกนายหน้า หรือที่เรียกว่า junkets หรือแม้กระทั่งใช้คริปโตก็มี อย่างเคสฮิวอนกรุ๊ปที่ดังๆอะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้มันมันหยั่งรากลึกครับ แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับระบบอุปถัมภ์เรื่องคอร์รัปชันที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละครับ
ฟังดูน่ากังวลไปหมดเลยนะคะ แล้วแบบนี้อนาคตของอุตสาหกรรมคาสิโนกัมพูชาจะเป็นยังไงต่อไปล่ะคะ โดยเฉพาะเมื่อมีปัจจัยใหญ่รอมอยู่เลย คือเรื่องที่ไทยเรากำลังจะเปิดคาสิโนถูกกฎหมาย หรือสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยค่ะ
ก็จำเป็นต้องมีการปฏิรูปจริงจังเลยครับ หลักๆที่เขาเสนอกันก็คือ หนึ่ง ต้องไปเพิ่มอำนาจ เพิ่มความเป็นอิสระให้หน่วยงานกำกับดูแลโดยตรง คือ ซี เอ็ม จี ซี เพื่อให้การกำกับดูแลมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ สอง ก็คือต้องปราบปรามอาชญากรรมที่มันเชื่อมโยงกับคาสิโนอย่างจริงจัง อาจจะต้องร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วย สาม คือต้องกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจครับ ลดการพึ่งพารายได้จากคาสิโนอย่างเดียว แล้วก็ สี่ คือต้องหาจุดแข็งใหม่ๆ ในการแข่งขัน ที่ไม่ใช่แค่เรื่องการพนันราคาถูกอย่างเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ การปฏิรูปพวกนี้มันพูดง่ายแต่ทำยาก เพราะมันก็ต้องไปชนกับเอ่อเครือข่ายผลประโยชน์เดิมๆที่มันฝังรากอยู่
สรุปได้ว่ากัมพูชากำลังยืนอยู่บนทางแพร่งสำคัญจริง ๆ นะคะ จะเลือกเดินบนเส้นทางเดิมที่แม้จะสร้างเงิน แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง ปัญหาอาชญากรรม หรือจะกล้าที่จะปฏิรูปที่อาจจะเจ็บปวดระยะสั้น แต่จำเป็นสำหรับอนาคต การตัดสินใจครั้งนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าหม้อข้าวใบนี้จะหล่อเลี้ยงประเทศเขาต่อไป หรือจะกลายเป็นตัวเร่งปัญหาให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก การหาจุดสมดุลระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ กับเรื่องหลักนิติธรรม ผลกระทบต่อสังคมระยะยาว อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากๆค่ะ และนี่ก็คือประเด็นที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อในวันนี้ค่ะ